เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 4 โมเสสสั่งให้เชื่อฟัง บัดนี้โอคนอิสราเอลจงฟังกฎเกณฑ์และกฎหมายซึ่งข้าพเจ้าสอนท่านทั้งหลายให้ประพฤติตามเพื่อท่านจะมีชีวิตอยู่ และเข้ายึดครองแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านประทานแก่ท่าน ท่านทั้งหลายอย่าแต่งเติมถ้อยคำที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้และอย่าตัดสิ่งใดออกเพื่อท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่าน ในตาของพวกท่านได้เห็นสิ่งที่พระยาเวห์ทรงกระทำเกี่ยวกับพระบาอัลเปโอแล้ว เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านทรงทำลายทุกคนที่ติดตามพระบาอัลเปโอจากท่ามกลางท่าน แต่ท่านทั้งหลายผู้ยึดพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอย่างมั่นคง ยังมีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ทุกคน ดูสิ ข้าพเจ้าได้สั่งสอนกฎเกณฑ์และกฎหมายแก่พวกท่านดังที่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงบัญชาข้าพเจ้าให้ท่านทำตามในแผ่นดินซึ่งท่านกำลังจะเข้ายึดครองจงรักษาและทำตามกฎเหล่านั้นเพราะการกระทำอย่างนั้นจะแสดงถึงสติปัญญาและความเข้าใจของพวกท่านต่อหน้าชนชาติทั้งหลาย เมื่อคนเหล่านั้นได้ยินถึงกฎเกณฑ์เหล่านี้แล้วเขาจะกล่าวว่า แท้จริงชนชาติใหญ่นี้เป็นประชาชนที่มีปัญญาและมีความเข้าใจ เพราะมีชนชาติใหญ่ชาติใดเล่า ที่มีพระเจ้าอยู่ใกล้ตนดังพระยาเวห์พระเจ้าของเราสถิตใกล้เรา ในทุกสิ่งที่เราร้องทูลต่อพระองค์ และมีชนชาติใหญ่ชาติใดเล่า ซึ่งมีกฎเกณฑ์และกฎหมายอันชอบธรรมดังธรรมบัญญัตินี้ซึ่งข้าพเจ้าได้ตั้งไว้ต่อหน้าพวกท่านในวันนี้ แต่จงระวังตัวและรักษาจิตวิญญาณของตนให้ดี เกรงว่าท่านจะลืมสิ่งที่ในตาได้เห็นนั้น และเกรงว่าสิ่งเหล่านั้นจะสูญไปจากใจของท่านตลอดชีวิตของท่าน จงทำให้ลูกและหลานของท่านทราบเรื่องเหล่านี้ในวันนั้นที่ท่านยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านที่โฮเรบพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงรวบรวมประชากรให้มาหาเรา เพื่อเราจะให้เขาได้ยินถ้อยคำของเรา เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เรียนรู้ที่จะยำเกรงเราตลอดวันคืนที่เขามีชีวิตอยู่ในโลก และเพื่อเขาจะสอนลูกหลานของเขาด้วย ท่านทั้งหลายได้เข้ามาใกล้และยืนอยู่ที่เชิงเขา และภูเขานั้นมีไฟลุกขึ้นถึงท้องฟ้ามีความมืดเมฆและความมืดทึบคลุมอยู่ แล้วพระยาเวห์ตรัสกับท่านทั้งหลายออกมาจากท่ามกลางไฟ ท่านได้ยินเสียงพระดำรัสแต่ไม่เห็นรูปสันฐานมีแต่พระสุรเสียงเท่านั้น และพระองค์ทรงประกาศพันธสัญญาของพระองค์ต่อท่าน ซึ่งทรงบัญชาท่านทั้งหลายให้ปฏิบัติตามคือพระบัญญัติ10ประการและพระองค์ทรงจารึกลงบนศิลา2แผ่นในเวลานั้นพระยาเวห์ทรงบัญชาให้ข้าพเจ้าสั่งสอนกฎเกณฑ์และกฎหมายแก่ท่านทั้งหลายเพื่อท่านจะได้ทำตามในแผ่นดินซึ่งท่านกำลังจะข้ามไปยึดครองนั้นฉะนั้นท่านทั้งหลายจงระวังตัวให้ดีเพราะในวันนั้นท่านไม่เห็นสันฐานใดๆเมื่อพระยาเวห์ตรัสกับท่านที่โฮเรบจากท่ามกลางไฟจงระวังเถิด เกรงว่าท่านทั้งหลายจะหลงทำรูปเคารพแกะสลักสำหรับตัวเองเป็นรูปสันฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นรูปตัวผู้หรือตัวเมียเหมือนสัตว์ใดๆในโลกเหมือนนกที่มีปีกบินไปในอากาศ เหมือนสิ่งใดๆที่คลานอยู่บนดิน เหมือนปลาใดๆที่อยู่ในน้ำใต้แผ่นดิน และจงระวังให้ดีเกรงว่าเมื่อท่านเงยหน้าขึ้นดูท้องฟ้าและท่านเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวคือบริวารของท้องฟ้าแล้วท่านจะถูกชักนำให้นมัสการและปรนนิบัติสิ่งเหล่านั้นซึ่งเป็นสิ่งที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงแบ่งสรรแก่ชนชาติทั้งหลายทั่วใต้ฟ้า แต่พระยาเวห์ทรงเลือกท่านทั้งหลายและทรงนำท่านออกมาจากเตาเหล็กคือจากอียิปต์ให้เป็นประชากรในกรรมสิทธิ์ของพระองค์ดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ยิ่งกว่านั้นเพราะท่านทั้งหลายเป็นเหตุ พระยาเวห์ทรงพระพิโรธต่อข้าพเจ้า และทรงปฏิญาณว่า ข้าพเจ้าจะไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดน และจะไม่ได้เข้าไปในแผ่นดินดีซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานให้ท่านเป็นมรดก แต่ข้าพเจ้าจะตายเสียในแผ่นดินนี้ข้าพเจ้าจะไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนแต่ท่านทั้งหลายจะได้ข้ามไปและยึดครองแผ่นดินดีนั้น จงระวังตัวให้ดีเกรงว่าท่านทั้งหลายจะลืมพันธสัญญาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านซึ่งทรงทำไว้กับท่าน และสร้างรูปเคารพแกะสลักเป็นรูปสันฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงห้ามไว้นั้นเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเป็นเพลิงที่เผาผลาญทรงเป็นพระเจ้าที่หวงแหน เมื่อท่านมีลูกและมีหลาน และได้อยู่ในแผ่นดินนั้นเป็นเวลานาน และถ้าท่านหลงทำรูปเคารพแกะสลักเป็นรูปสันฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใด และทำชั่วในสายพระเนตรพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เป็นที่ขัดเคืองพระทัยพระองค์ ข้าพเจ้าขออัญเชิญฟ้าและดินมาเป็นพยานกล่าวโทษท่านในวันนี้ว่า ท่านทั้งหลายจะพินาศอย่างสิ้นเชิงจากแผ่นดินซึ่งท่านกำลังจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยึดครองนั้น ท่านจะไม่ได้อยู่ในแผ่นดินนั้นนานแต่ท่านจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง และพระยาเวห์จะทรงทำให้พวกท่านกระจัดกระจายไปอยู่ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย และท่านจะเหลือจำนวนน้อยในท่ามกลางประชาชาติซึ่งพระยาเวห์จะทรงขับไล่ท่านให้เข้าไปอยู่นั้น ณที่นั่นท่านทั้งหลายจะปรนนิบัติพระที่คนทำขึ้นด้วยไม้และหินซึ่งไม่สามารถมองหรือฟังหรือรับประทานหรือดมกลิ่นได้ แต่ณที่นั่นแหละท่านทั้งหลายจะแสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ถ้าท่านค้นหาพระองค์ด้วยสุดจิตและสุดใจท่านจะพบพระองค์ เมื่อท่านมีความทุกข์ลำบากและทุกสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับท่าน ในกาลภายหน้าท่านจะกลับมาหาพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระกรุณาพระองค์จะไม่ทรงละทิ้งท่านหรือทำลายท่านหรือลืมพันธสัญญาซึ่งทรงทำไว้กับบรรพบุรุษของท่านโดยการปฏิญาณ เพราะบัดนี้จงถามดูเถิดว่าในอดีตกาลคือวันที่อยู่ก่อนท่านตั้งแต่วันที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ไว้บนโลกและถามดูจากฟ้าข้างนี้ถึงฟ้าข้างโน้นว่าเคยมีเรื่องใหญ่อย่างนี้เกิดขึ้นบ้างไหม หรือเคยได้ยินถึงเรื่องอย่างนี้บ้างไหม มีชนชาติใดได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าตรัสออกมาจากกลางเพลิงดังที่ท่านได้ยินและยังมีชีวิตอยู่ได้หรือมีพระเจ้าองค์ใดได้ทรงพยายามไปนำชนชาติหนึ่งจากท่ามกลางอีกชนชาติหนึ่งด้วยการลองใจด้วยหมายสำคัญด้วยการอัศจรรย์ด้วยสงครามด้วยพระหัตถ์ทรงฤทธิ์และด้วยพระกรที่เหยียดออกและด้วยเหตุน่ากลัวอย่างยิ่งตามที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายทรงทำเพื่อท่านในอียิปต์ต่อหน้าต่อตาท่านที่ได้ทรงสำแดงแก่ท่านนั้นก็เพื่อท่านจะทราบว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้านอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกเลยพระองค์ทรงให้พวกท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์จากฟ้าเพื่อให้ท่านมีวินัยพระองค์ทรงให้ท่านเห็นเพลิงใหญ่ของพระองค์ในโลก และท่านได้ยินพระวจนะของพระองค์จากกลางเพลิง และเพราะพระองค์ทรงรักบรรพบุรุษของท่านและทรงเลือกเชื้อสายของเขาและทรงพาท่านออกจากอียิปต์ด้วยพระองค์เองด้วยเดชานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ทรงขับไล่ประชาชาติที่ใหญ่กว่าและมีกำลังมากกว่าท่านเสียให้พ้นหน้าท่านและนำท่านเข้ามาและประทานแผ่นดินของพวกเขาให้ท่านเป็นมรดกดังทุกวันนี้ดังนั้นจงทราบเสียในวันนี้และตรึกตรองอยู่ในใจว่าพระยาเวห์เป็นพระเจ้าในฟ้าสวรรค์เบื้องบนและบนแผ่นดินเบื้องล่างไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกเลย ฉะนั้นท่านจงรักษากฎเกณฑ์และพระบัญญัติของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาแก่ท่านในวันนี้เพื่อท่านและลูกหลานที่เกิดมาภายหลังท่านจะไปดีมาดี และวันคืนของท่านจะยืนนานอยู่ในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านตลอดไป เมืองลี้ภัยทางตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน และโมเสสแยกเมืองทางทิศตะวันออกฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้นไว้3เมือง เพื่อผู้ที่ฆ่าคนจะได้หนีไปที่นั่น คือผู้ที่ฆ่าเพื่อนบ้านโดยไม่เจตนาโดยไม่ได้เป็นศัตรูกันมาก่อนและเมื่อหนีไปเมืองใดเมืองหนึ่งในเมืองเหล่านี้ก็จะรอดชีวิตเมืองเหล่านี้คือ เมืองเบเซอร์ในถิ่นทุรกันดารบนที่ราบสำหรับเผ่ารูเบน และเมืองราโมทในกิเลอาดสำหรับเผ่ากาดและเมืองโกลานในบาชานสำหรับเผ่ามนัสเส คำนำก่อนการปราศัยครั้งที่สอง ต่อไปนี้เป็นธรรมบัญญัติที่โมเสสได้ตั้งไว้ต่อคนอิสราเอลเหล่านี้เป็นพระโอวาทเป็นกฎเกณฑ์และกฎหมายซึ่งโมเสสกล่าวกับคนอิสราเอลเมื่อพวกเขาออกจากอียิปต์ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนที่หุบเขาตรงข้ามเบตเปโอในแผ่นดินของสิโหนกษัตริย์คนอโมไรต์ผู้ประทับที่เฮชโบนซึ่งโมเสสและคนอิสราเอลได้ตีพ่ายไปเมื่อออกจากอียิปต์ คนอิสราเอลได้เข้ายึดครองแผ่นดินของท่านและแผ่นดินของโอกกษัตริย์แห่งบาชานกษัตริย์สองพระองค์ของคนอโมไรต์ผู้อยู่ทางทิศตะวันออกฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้น ตั้งแต่อาโรเออร์ที่อยู่ริมลุ่มน้ำอารโนนไปจนถึงภูเขาสีริออน คือเฮอร์โมน รวมกับที่ราบทั้งหมดซึ่งอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนไกลไปจนถึงทะเลแห่งอาราบาใต้ที่ราบแถบเนินเขาปิสกา